เราจะพาทุกท่านไปพบกับ Celebrities กับนิยามที่ว่า AIS World Class Entertainment ครับ มาแล้วครับคนแรก คุณเต้ยจรินพร ขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณเต้ยหน่อยครับ ดีเจพุทธครับ คุณมิกทองระยะ ที่ต่อไปก็คือคุณมิว น้องสโหนและคุณแม่เกมครับ โอ้โห นั่งตุ๊กๆมาเลยครับทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเลียมคันนิงแฮมครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับว่าเมื่อ หก คนเนี่ยเข้าไปหลังเวทีจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอาละครับ เต้ยจรินพรเป็น The Huntsman ครับ จาก HBO ฮะ พุทธเป็นนักแข่งจากช่อง Fox Sports ครับ มิกปรากฏตัวมาเป็น Arrow ฮะจากช่องของ ดับเบิลยู บี ที วี ครับ มิวจะมาปีนเขาครับ จากช่อง National Geographic ครับ คิดแล้วไม่มีผิดเลยจากช่อง Nick Junior น้องสโหนและคุณแม่เกม ขอต้อนรับนะครับดาบอสเลียมคันนิงแฮม
In Thailand, it is shown at exactly the same time here and right around the world, including America. Unfortunately, you have to wait until July, but I promise you, I promise you, it will be worth the wait.
เชิญทุกท่านนะครับตรงกลางเวทีนะเพื่อทำพิธีเปิดร่วมกันนะครับสาม สอง หนึ่ง กดครับ มาแล้วครับ และ เอ ไอ เอส ได้กระจายคอนเทนต์ความบันเทิงระดับ World Class ไปทั่วทุกมุมของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีด้วยครับ Thank you guys Thank you ขอบคุณที่มาร่วมงานนี้กับเรานะฮะ